สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่คุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงสำหรับ FC ท่านใดนะคะที่เข้ามารับฟังคลิปเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยนะคะและหากท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์เพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีกุมท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดนะคะท่านใดที่เกิดในลัคนากุมท่านก็สามารถรับฟังคลิปนี้ได้เลยค่ะชาวราศีกุมทุกท่านคะมารับฟังกันค่ะว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนมิถุนายนหรือ 16-30 มิถุนายน ดวงชะตาของท่านช่วงนี้จะเป็นยังไงบ้างทำสิ่งใดราบรื่นดีหรือไม่สิ่งที่หวังและรอคอยจะสำเร็จไหมได้มาหรือเปล่าการเงินล่ะหมุนได้คล่องหรือไม่มารับฟังกันได้เลยนะคะก่อนอื่นเรามาเริ่มที่การงานของท่านก่อนนะคะเป็นอันดับแรก ชาวราศีกุมในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะคะเป็นช่วงที่ท่านนั้นเริ่มที่จะ มีสิ่งคือพูดได้ง่ายชาวราศีกุมช่วงนี้ท่านค่อนข้างที่จะใช้ความคิดเยอะนะคะ คิดที่จะหางานใหม่ คิดว่าอยากจะทำอะไรใหม่ๆ คิดอยากจะรับงานพิเศษคิดอยากรับจ็อบแต่ไม่รู้จะเริ่มต้นจากตรงไหนดีและยังไม่มีความมั่นใจนั่นเองนะคะเป็นช่วงที่ท่านทำงานไปใช้ความคิดไปค่ะ ฉะนั้นช่วงนี้นะคะ อันดับแรก ไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องคิดมากนะคะ ถึงแม้ว่า งานที่ท่านทำอยู่ท่านจะเบื่อเพียงใดก็ตาม ให้ท่านอดทนทำไปก่อนอย่าเพิ่งคิดที่จะลาออกจากงานที่ต้องพูดเช่นนี้ก็เพราะว่าหลายท่านถึงขั้นที่ว่าอยากจะตัดสินใจลาออกจากงานทั้งๆที่ยังไม่มีงานรองรับ ท่านมีความเบื่อหน่ายในเรื่องของการงานฉะนั้นนะคะมีสตินะคะอย่าตัดสินใจ รวดเร็วเด็ดขาด ไม่ว่าท่านจะเหนื่อยเพียงใดอดทนทำไปก่อน แต่ถ้าท่านสนใจสิ่งใหม่ๆอยากรับจ็อบรับงานพิเศษ นะคะ อยากจะนำความสามารถที่มีอยู่แต่ไม่ค่อยได้ใช้ไปหาอาชีพไปทำอาชีพเสริมได้นะคะ ถ้าท่านคิดไม่ออกบอกไม่ถูกให้ท่านลองเข้าไปศึกษาจากโลกโซเชียลออนไลน์ดูก็ได้ว่าท่านจะต้องเริ่มต้นจากตรงไหนนะคะเพราะช่วงนี้ท่านค่อนข้างที่จะคิดมาก ท่านใดที่ทำงานประจำจะเกิดความกดดันนะคะเพราะหนึ่งงานของท่านเข้ามาเยอะมากคนเดียวต้องรับผิดชอบงานมากกว่าหนึ่งอย่างขึ้นไป งานเก่าจบไปงานใหม่จะเข้ามาแทนบางช่วงงานเก่ายังไม่จบต้องชะลอเอาไว้ก่อนต้องทำงานอื่นที่สำคัญและเร่งด่วนกว่าจะมีดวงได้หยุดงานบางงานหรือว่าโปรเจกต์บางโปรเจกต์เพื่อหันไปทำงานอื่นที่สำคัญกว่านั่นเองนะคะการงานของท่านจะไม่ค่อยได้ดังใจจะไม่เป็นไปตามแผนการที่ท่านนั้นได้วางเอาไว้ฉะนั้นขอให้ท่านทำงานด้วยความละเอียดรอบคอบและรัดกุมมีสติอยู่ตลอดเวลานะคะมีสติและมีสมาธิในการทำงานให้มากๆเพราะด้วยความที่ว่าท่านเป็นคนที่คิดมาก คิดเยอะคิดทั้งเรื่องงานและเรื่องส่วนตัวส่งผลให้ท่านนั้นเป็นคนที่ ค่อนข้างที่จะขี้หลงขี้ลืมระวังทำงานผิดพลาดระวังทำงานหลุดตกหล่นแต่หากท่านทำงานด้วยความละเอียดรอบคอบบอกได้เลยว่าในช่วงครึ่งเดือนหลัง สบายมาก รับมือกับงานได้ดีนะคะผู้หลักผู้ใหญ่ชื่นชมมีคนคอยช่วยเหลือ แต่จะไม่มากแต่ก็มีคนช่วยเหลือท่าน นะคะ สำหรับ ท่านใดนะคะที่คิด อยากจะ เปิดรับงานพิเศษรับจ็อบทำควบคู่กับงานประจำได้นะคะจะมีคนเข้ามาจ้างงานท่านด้วยนะในช่วงนี้ชาวราศีกุมงานยุ่งงานเยอะต้องรับผิดชอบงานมากกว่าหนึ่งอย่างขึ้นไป ท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขายมีโอกาสได้ออเดอร์รายใหม่ มีโอกาสได้ลูกค้ารายใหม่ได้ออเดอร์พิเศษแต่ให้ท่านระมัดระวังลูกค้านะคะอย่าเชื่อใจลูกค้ามากจนเกินไปคุยรายละเอียดให้เรียบร้อยถ้าจะรับออเดอร์จากลูกค้าท่านจะต้องเก็บค่ามัดจำทุกครั้งทำหนังสือสัญญาด้วยให้ระมัดระวังการ คนผิดนัดผิดคำพูดนะคะตัวท่านเองก็ต้องมีความหนักแน่นในคำพูด คือพูดได้ง่ายจริงจังนิดนึง คนจะได้ ไม่กล้าที่จะผิดนัดผิดคำพูดกับท่านนอกนั้นงานถือว่า ค่อนข้างที่จะไปได้ดีมีปัญหาแต่ท่านจะแก้ไขได้นะคะผลงานออกมาดี งานเสร็จทันกำหนดเวลาอย่างแน่นอนนะคะไม่ต้องกลัวนะแต่งานจะยากและหนักหน่อยนะคะเพราะว่ามันจะมีงานยากงานหินเข้ามามีงานที่ท่านไม่อยากทำเข้ามาด้วยทำงานไปอึดอัดใจไปแต่โดยภาพรวมแล้วก็ถือว่าผลงานดีพอสมควรนะคะ มาที่การเงินของท่านกันบ้างการเงินของชาวราศีกุมในช่วงครึ่งเดือนหลังท่านจะมีโชคลาภด้านการเงินนะคะมีดวงได้เงินพิเศษมีดวงได้เงินที่ท่านไม่คิดว่าจะได้มีคนคอยช่วยเหลือ support ด้านการเงินอีกต่างหากลืมบอกไปท่านเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ พลิกแพลงคำพูดได้เก่งสามารถพูดคุยเรื่องสำคัญสำคัญได้เลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานหรือการเงิน นะคะเหนือสิ่งอื่นใดให้ระวังคนกลั่นแกล้งรังแก มาที่การเงินของท่านกันต่อนะคะการเงินมีดวงได้เงินพิเศษ กำลังรอคอยข่าวเงินจากส่วนใดก็ตามท่านจะได้รับข่าวนั้นๆนะคะ และที่สำคัญจะมีเรื่องคาดไม่ถึงเรื่องเงินเงินทองทองด้วยฉะนั้นในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ก่อนอื่นขอให้ท่านระมัดระวังการใช้จ่ายอย่าเพิ่งใช้จ่ายตามใจตัวเองเพราะท่านเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยจะคิดมากเรื่องเงินมีเงินก็ใช้ไปก่อนมีก็ใช้ไปก่อนอยากซื้อซื้ออยากใช้ใช้นะคะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ท่านจะต้องระวังคือหนึ่งให้ท่านระวังเรื่องการใช้จ่ายนะคะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้แต่จะต้องมีสติอย่าโลภมากอย่าใจใหญ่ถ้าท่านจะนำเงินไปทำอะไรก็ตามระวังจะได้ไม่คุ้มเสียแม้แต่ท่านใดที่คิดจะนำเงินไปลงทุนถ้าไม่มีความมั่นใจอย่าเพิ่งลงทุนนะคะให้ท่านนั้นศึกษาหาความรู้ให้ดี รู้แจ้งเห็นจริงแล้วค่อยลงมือทำแล้วค่อย ลงทุนจะดีที่สุดอย่าทำอะไรเสี่ยงๆเพราะท่านค่อนข้างที่จะใจกล้า กล้าได้กล้าเสียกล้าลงทุนกล้าที่จะทำในสิ่งที่ใครไม่คิดว่าท่านจะกล้าฉะนั้นลดความกล้าลงนิดนึงจะทำอะไรก็ตามคิดให้ละเอียดรอบคอบและรัดกุมแล้วค่อยลงมือทำนะคะโดยเฉพาะเรื่องการใช้เงินด้วยคิดให้ดีๆนะเพราะว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังค่าใช้จ่ายของท่านค่อนข้างที่จะสูงนะคะมีดวงได้ใช้จ่ายเงินไปกับคนในครอบครัว มันจะมีค่าใช้จ่ายบางอย่างที่เกี่ยวกับใครบางคนเพิ่มขึ้นหรือท่านอาจจะได้นำเงินไปใช้จ่ายในส่วนที่ท่านไม่สามารถบอกใครได้ ต่อมานะคะ ท่านจะหมดเงินไปกับสุขภาพหากไม่ใช่สุขภาพของตัวท่านเองก็อาจจะเป็นสุขภาพของใครบางคนภายในครอบครัว ค่าจะระวังข้าวของเครื่องใช้ภายในบ้านแตกหักชำรุดพังเสียหายนะคะเพราะว่ามีดวงจะได้ซื้อของชิ้นใหม่เข้ามาในบ้านซึ่งทดแทนของเก่าที่ชำรุดพังเสียหายไม่สามารถซ่อมแซมได้นั่นเองค่ะแต่ว่าโดยภาพรวมถ้าท่านไม่ประมาทด้านการใช้จ่ายถือว่าท่านหมุนเงินได้คล่องเลยทีเดียวมีดวงได้เงินที่ท่านไม่คิดว่าจะได้นะคะขาดเงินจะมีเหตุการณ์ในท่านนั้นได้เงินมาอีกต่างหากในช่วงครึ่งเดือนหลังค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะคะแต่ระวังทำเงินหายระวัง ท่านใดที่ชอบซื้อสินค้าผ่านโลกโซเชียลออนไลน์หรือถ้าท่านจะซื้ออะไรก็ตามดูให้ดีๆนะคะระวังจะได้ของที่ไม่ตรงปกหรือซื้อมาแล้วใช้การไม่ได้มีดวงเสียเงินในส่วนที่ท่านไม่สมควรจะเสียนั่นเองนะคะ ทีนี้ก็มาที่ความรักของท่านกันบ้างเป็นยังไงบ้างในช่วงครึ่งเดือนหลังความรักในคนโสดค่อนข้างมีเสน่ห์นะคะ ความรักในคนโสดมีเสน่ห์ จะมีคนใหม่ๆเข้ามา ให้ท่านดูให้ดีๆนะคะเพราะคนที่เข้ามาใหม่ จะเป็นคนที่โสดไม่จริงอาจจะโสดเฉพาะเวลาที่อยู่กับท่าน ระวังคนมีคู่มีครอบครัวหรือว่าเป็นคนที่ยังเคลียร์ปัญหาด้านความรักของเขาไม่ลงตัวแต่เขามาคุยกับท่าน ถ้าถูกใจใคร ดูให้ดีๆนะคะระวังถูกหลอกถูกโกง ระวังถูกหลอก ระวังจะตกเป็นมือที่3โดยที่ท่านไม่รู้ตัวสำหรับท่านใดที่มีคู่หรือว่าแต่งงานแล้วชีวิตคู่ในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะเป็นช่วงที่ชีวิตคู่ ค่อนข้างมีความสุขนะ รู้สึกว่า อาจจะคือพูดได้ง่ายคู่จะรักท่านหลงท่านนะ ถ้าอยากให้คู่ครองช่วยเหลือเรื่องอะไรก็ตามชาวราศีกุมภ์ลองเอ่ยปากนะคะบางเรื่องเขาจะช่วยเหลือท่านได้ช่วงนี้คู่ครองรักและ คือพูดได้ง่าย คู่ครองรักพอสมควรใช้คำว่าหึงก็ได้นะท่านกระดิกตัวขยับตัวไม่ได้เลยนะเนี่ย ต่อมานะคะสุขภาพของท่านสุขภาพในช่วงครึ่งเดือนหลังให้ท่านระมัดระวัง โรคที่เกี่ยวกับ คือ ระวังโรคที่เกี่ยวกับทางเดินปัสสาวะนะคะ ระวังโรคที่เกิดจากการขออภัยนะคะมีเพศสัมพันธ์นั่นเองนะคะให้ท่านระมัดระวังโรคเหล่านี้ด้วย ระมัดระวังอวัยวะสืบพันธุ์ทั้งท่านหญิงท่านชายไปหาหมอพบแพทย์บ้างก็จะดีนะคะในช่วงครึ่งเดือนหลังการทำบุญแนะนำให้ท่านหาโอกาสทำบุญบ่อยๆนะคะทำในรูปแบบใดก็ได้แต่อยากให้ท่านหาโอกาสทำบุญบ่อยๆค่ะขออวยพรให้ชาวราศีกุมภ์ทุกท่านเฮงๆปังๆนะคะหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองกราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าหากคลิปนี้ผิดพลาดประการใดหรือว่ามีเสียงดังเข้ามาแทรกบ้างกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ